วิศวะรีวิวคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนลูกหมูที่เอาไว้เจียไว้ตัดเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับ มาดูกันว่าไออุปกรณ์ที่จะมาเปลี่ยนลูกหมูเป็นเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้งานเป็นยังไง และมันจะใช้งานได้ขนาดไหนนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ อ่าอันนี้ก็คืออุปกรณ์แปลงลูกหมูเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นตามรูปเลยนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวแปลงไอ้เจ้าลูกหมูที่เอาไว้ตัดหรือเจียเนี่ยเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับ เอาไว้ตัดไม้ตัดกิ่งไม้ได้นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะฮะการแบบเวลาประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเบื้องต้นก่อนเนาะ อ่าครับแล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับที่ว่ามันดูเลอะเทอะเพราะว่าเราทำการลองเบื้องต้นไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามนิดนึงนะฮะตัวกันนะฮะกันตรงอ่า ส่วนหน้านะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวล็อกนะฮะล็อกจับตัวด้ามตัวเลื่อยไฟฟ้านะครับตัวนี้ฮะแล้วก็จะมีช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นด้ามจับนะครับ เวลาเราจะเลื่อยนะฮะนี่ด้ามจับตัวโซ่นะครับ โซ่ที่เป็นเหมือนมีใบเลื่อยนะฮะผมนี่นะฮะตัวโซ่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ เชื่อมต่อประกอบอีกนิดหน่อยนะครับนี่ครับตัวนี้นี่จะมีน็อตต่างๆนะครับ มีประจงประแจก็มีตัวแท่นนะครับคล้องพวกโซ่หรือว่าเลื่อยนะครับ ผมใบเลื่อยนะนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวด้าม ด้าม หรือว่าตัวรองโซ่นะฮะรองโซ่รองใบเลื่อยนะฮะตัวนี้นะครับผม อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ฮะในกล่องเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกันนะครับ อ่าเราก็ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าตัวแปลงลูกหมูเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับก็อันดับแรกเลยเราเติมพวกน้ำมันหล่อลื่นเข้าตรงกระบอกนี้ก่อนนะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้เป็นโซแนกแล้วกันเนาะเติมไปแบบเบื้องต้นก่อนนะครับฉีดเข้าไป นะครับ ปิดฝาเลยครับนี่นะ ปึ้งเพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยไปหล่อลื่นตัวโซ่ครับเพิ่มให้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง นี่ก่อนนะครับ ตัดไอ้นี่ก่อนกระดาษลัง นี่อันนี้คือเราลองมาแล้วก่อนหน้านี้แต่เดี๋ยวเราจะลองให้ดูแบบอีกทีนึงนะฮะ ทำได้ก็จับให้มั่นนะครับค่อนข้างจะอันตรายนะ เอาละครับ นะเราก็ วิธีใช้งานเนี่ยเราเราก็เปิดมาเราใช้ลูกหมูหินเจียเลยนะครับก็เปิดไปเลยนะฮะ นะครับผมตัดนะฮะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นตัดกระดาษลังเนี่ยคือสบายๆฮะเพราะมันเป็นเพราะมันเป็นแค่กระดาษมันก็ตัดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองตัดพวกไม้อัดกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเลื่อยหรือว่าตัดไอตัวไม้อัด อันนี้ดูนะครับมาดูว่ามันจะเข้าไหม เหมือนเดิมนะครับจับให้มั่นนะฮะเพราะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าอันนี้คือแบบอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ก่อนตัดหรืออะไรเนี่ยก็วางให้มั่นๆนะฮะ นะครับ อ่ะไหนก็ไหนได้นะครับนี่ตากล้องมาดูเลยครับ ก็ตัวเลื่อยเนี่ยก็เข้านะเนี่ยแผล ถือว่าเข้านะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดเนาะคือไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ลูกหมูในการทำงานนะครับซึ่งแน่นอนมันปรับรอบไม่ได้ ฉะนั้นเวลาผมเลื่อยหรือใช้งานเนี่ยแรงกระทะไอ้กลับมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะก็เลย อาจจะต้อง อืมจับให้มั่นฮะถึงจะพอแบบใช้งานได้นะครับก็มีความมีอันตรายอยู่เนาะตัวนี้นะครับ
เอาให้สุดอะไหวไหม
ก็
เฮ้ย
ก็
เฮ้ยโซ่กระจุยไปแล้วครับผม
นี่ฮะอาจจะเกิดผมอาจจะตั้งโซ่ไม่ตึงด้วยนะครับก็เลยตกล่องมาแล้วนะครับอันเดี๋ยวให้ตากล้องเขาถ่ายแผลก่อน ก็ถือว่าตัดเข้านะนะครับผมถือว่าเข้านะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้คอปเตอร์เขาใช้ขวานนะฮะสับ แทนดีกว่านะครับผม น่ะนี่ครับ แฮก็ ดูท่าจะปลอดภัยกว่าไอ้เจ้าเลื่อยแปลงลูกหมูนะครับผมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะครับสำหรับเจ้าตัวแปลงลูกหมูเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับก็จะเห็นเลยสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อดีคือนะครับมันก็สามารถที่จะเอาของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมา adapt เปลี่ยนให้มันเป็นของที่แบบ อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับเช่นบางคนอาจจะมีลูกหมูอยู่แล้ว แล้วไม่อยากจะไปซื้อเลื่อยไฟฟ้าเฉพาะทางมานะครับเพื่อจะประหยัดงบประมาณนะครับหรืออาจจะเพื่อใช้งานแค่ฉับฉวยก็ซื้อตัวแปลงมาก็ถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้แบบเป็นจริงเป็นจังแทนเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยนี่ครับใช้ไปนะครับ โซ่หลุดออกจาก ตัวร่องนะฮะ หลุดออกมาเลยนะครับตอนใช้งานนะครับ อันนี้โอเคอาจจะเกิดจากผมเนี่ยอาจจะตั้งโซ่ไม่ตึงก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากตัวอุปกรณ์เนี่ยมันมีความไม่ safety ก็ได้นะครับผมอ่ะสองคือนะครับอ่าไอเรื่องของ แรงเนี่ยเวลาเราเลื่อยเนี่ยโดยใช้ตัวเนี้ยนะครับ คือตัวลูกหมูเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับรอบได้นะฮะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะทำงานที่รอบสูงสุด แต่เวลาเราใช้เนี่ยแรงถีบแรงกระทำเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งถ้าใครที่ข้อมือไม่แข็งหรือไม่มีความแข็งแรงในการทำงานหนักอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเกิดอันตรายได้นะครับก็โดยรวมคือเอามาใช้งานแก้ขัดฉับฉวยได้แต่ถ้าจะใช้เฉพาะทางเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับก็ไปหาซื้อหาใช้มาลองกันได้นะครับกับเจ้าตัวแปลงลูกหมูเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับผม หากคลิปนี้นะครับวิศวะรีวิวเรารีวิวสินค้าผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดใครที่รับชมคลิปนี้อยู่หรือว่าติดตามอยู่นะฮะแล้วอยากจะให้เรารีวิวสินค้าเชิงช่างแบบไหนอย่างไรนะครับผมสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเป็นหนูทดลองให้นะ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับผมขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ